สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ สวัสดีครับผม มาแล้ว จะเอาออกคอกครับวันนี้บ่ไปไกลครับเนาะเอาผิดด้าน <laughs> จะเอาออก กินไกลๆนี่ครับนะ โย หนักครับ วันนี้ครับจะให้ไปล้างบ้านนี่ครับนะ พอดีหญ้า เป็นดอกแน่แล้วครับนะ เดี๋ยวเพิ่นออกไปนี่ซะก่อน มื้อนี้พ่อจะไปหาหมออยู่ครับนะ ประมาณหาโมงแลงครับนะ ไปไป ไปเร็ว คุณแม่ทั้งนอกคุณแม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไป เฮ้ย โอ้ยมันเบิดดอกข้างนอกมันหลายกว่านี้อีกไปไหม หุ่น หุ่น ดื้อครับ กินหลายบันไดหั่น ตัวได้สลายก็ออกไปด้านนอกก็ละครับนะ ตัวแม่ใหญ่ๆจะออกนำหน้าครับนะ ประมาณบ่ายโมงครับเที่ยงเกือบบ่ายโมงครับนะปล่อยออกมาเพราะว่า ปล่อยเร็วหลายเพิ่นกิน บ่โดนครับนะจะเอาเข้าคอกคือเก่านี่ก็ กะว่าจักชั่วโมงสองชั่วโมงครับนะเลิกประมาณ บ่ายสามก็น่าจะเอาเข้าคอกได้ครับนะ บ่ให้กินโดน เพราะ บ่ต้องตัดหญ้านะครับนะตัดหญ้า เอ่อเพิ่น เสียดายหญ้ามา <laughs> แม่เสียมาจากสวนก็มีให้กินอยู่ครับนะ นี่ก็เปิด เฮ็ดบ่ทันแล้วครับเนาะด้านนี้ออกบ่ทันเสร็จสิ้นดี ก็ ยัง เฮ็ดบ่แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็ยืนรัดได้ครับนะ โซนแปลงบนนี่ จะปล่อยเลี้ยงได้แล้วครับเนาะ รองรับฝนจะมา รองรับพายุครับ นี่ก็ หัวนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับประตูด้านด้านล่างก็ตอนนี้ยังเลี้ยงได้ครับนะด้านล่าง เพราะว่า น้ำบ่ทันมีครับเนาะยังแห้งแน่อยู่ครับเนาะ ฟางเราก็เริ่มร่อยหรอมาแล้ว เหลืออยู่ ประมาณสี่ร้อยกว่านะครับเนาะ สี่ร้อยกว่าครับนะ อาจจะไปครึ่งหนึงแล้วครับนะ พอทั้งหมดประมาณแปดร้อยก้อนนะครับนะ อาจจะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เหลืออีกเวลาประมาณ นี่เดือนใดเนาะ เดือน สิงหานะครับเนาะ กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาประมาณสามเดือนกว่านะครับเนาะ จะได้ปล่อย แปลงหญ้าช่วงนี้ก็ตัดไปหลายแล้วครับนี่ ครับเหลืออยู่พี่ กับแปลง อยู่ สวน สวนน้องซิมสวนลำน้ำเตยครับนะ นะครับ ขึ้นมากิน ตรงโน้นพุ่นแล้ว คนใดก็กินไป ด้านล่างก็มีครับหญ้าบ่อึดครับ ให้กินไป ครับแปลงล่างเฮาหญ้ากำลังเขียวๆครับ นี่ก็กินไปเนี่ยครับนะ ไม่ถนัด มาข้างล่างก็กินข้างล่างมาข้างบนก็กินข้างบนครับ แปลงหญ้าด้านล่างต้องมาถ่ายก่อน ยัน นี่ครับเขียวๆนั่นเลยครับนะ เอาเอาหมุนปลาหมุนดงไปแล้วครับ บนฟ้ากะประมาณนี้ครับนะ ปลาไหลอยู่ อันนี้ก็กินด้านล่างไป บ่ต้องตัดครับมันนี้มีหญ้าเก็บไว้จักหน่อย เอาหญ้าส่ำนี้ก็น่าจะแล้วมือได้อยู่ครับนะ เก็บไว้ถ้าตัดมือใหม่ครับนะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อฝนตกนี่ก็ จั่งมาเกี่ยวครับเนาะ เกี่ยวตัดให้เพิ่น หมู่นั้นบ่อยากมาด้านล่างบ่ครับเนาะ มักกินของแปลก มากินหญ้าด้านล่างแล้ว มาท่านมาทางบน สี่ตัวครับมี คำแพงมีบุญโฮมแล้วก็ คูณบ้านแล้วก็ สมโชค เสร็จนะแม่กับลูกนี่เสร็จแล้วนี่ อึ่งพอกับน้ำตาลสาวหญ้างามอยู่นี่แล้ว ไปแล้วเจยไปแล้วคุณครับ เจยตาดีกับหมู่ครับไปแล้วถึงบ่ อาจจะจืดแน่แต่ต้องกินครับเนาะ หน้าที่นี่ เปียกบ่เป็นหยังครับ หน้าที่นี้ต้องกินแล้ว นั่นแหละครับมัก มักกินในสวนครับ มีช่องว่างบ่ได้ครับ คือแม่นวล ออกมาครับ เออ มากินยามันนี่จ๋าเลย มา มาดิ เฮ้ย มา เฮ้ย มาดิ ไล่บตีครับ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย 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 ลาวกินมันจ่าเลย มาดู ครับเขาหวงเขาหายาบ่อึดอยาก เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย ยาสิหมดก่อนแม่นหยังครับต้องรีบไป งักกินเจ้าของเมื่อคืน อืม เฮ้ย มาพุ่น มาพุ่นมาพุ่น มาพุ่น เฮ็ดบ่ยานั่น บ่มัก บ่มักครับ พูนบาท โอ้ยยาเกี่ยวไว้ก็บ่ให้กินแล้วครับ แรกๆก็ย่าง กวนหาซื่อครับจักหน่อยพุ่นล่ะครับ กะว่า ย่างไปย่างมาพุ่นล่ะ บ่ครับเห็นบ่ มันได้ดุดได้มนครับสำหรับพูนบ้านนะ บ่กินครับ ครับมันปกติบ่บ่แซ่บครับ ต้องพิเศษครับ นั่นครับ เขาล่ะครับ นี่คือเขาครับ ปกติเนี่ยบ่แซ่บครับ นี่ครับหญ้า บ่แซ่บครับปกติ ต้องได้ดูดครับนะ นี่ครับ นี่มันเข้ามาครับนี่ครับนั่นแหละครับ นะครับมาเข้ามาครับนะครับ นั่นแหละ นี่คือเขาแล้วครับ แนวนี้ครับแซ่บอยู่บนนี้แล้วครับเนี่ย นี่ครับ เสียอยู่บนนี้ครับ ครับ นิดนึงครับ อย่างยังก็กินได้ครับ ขอให้ได้หมุนครับ ธรรมธรรมดาไม่ครับนะ ธรรมดาโลกไม่จำครับนะ ธรรมดาโลกไม่จำ กินมั้งครับกินมั้ง เอา เอาดุดไปได้สิดุดไปลงฝุ่นสินี่ครับ ธรรมดาไม่ชอบครับ เห็นแบบนี้ครับพิเศษ อย่างนี้มันแซ่บครับ มันแซ่บมันบ่แมนครับ มันต้องขางกันแท้ในหัวในสวนครับ จังสิแซ่บครับ แบบนี้มันธรรมดาไหมครับ นี่ครับ เอาก็กินกันอยู่นี่ครับนะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาให้แต่ว่าหลายมือครับเมื่อวานก่อนเรื่องเนี่ย ไม่ไฟสนใจครับจักน้อยไปแล้วครับ น้อยจังสิกิน ตอนนี้ยังบ่ทันต้องการครับ ตอนนี้มีสิทธิ์เลือกอยู่ อันน้ำเขาครับ แล้วก็ น้ำครับเนาะ สอบขี้ไก่นะวัน หน้ากับเขาก็เริ่มสูงขึ้นมาแล้วครับนะ นี่ตัวนี้เป็นเตาถ่านครับต้องล้อมไว้ นี่ครับสภาพขึ้นไปพุ่นแล้วครับนะ บ่มักครับ ไปข้างบนดีกว่าครับนะ ข้างล่างหญ้ามันยาวโพดครับมันบ่แซ่บ นี่ครับ ต้องพิเศษเท่านั้นครับ สำหรับคูณบ้านเรา ครับ มันก็สิ ลงไปได้ก็สิลงไปบนนี้ครับตกลงไปนี่แหละ แซ่บบันนี้ครับ คูณครับ คุณโหแซ่บบันนั้น ก็ได้กินสวนยางขางแล้วครับ SanMinifarm ก็จะ มื้อนี้เลี้ยงอยู่นี่ครับบ่ไปไกลนะมื้อนี้ ไป พบแพทย์พบหมออยู่โอ้โหก็ครับ แค่เตียงเขาก็ มีบอนสิ อ่ะ ปัดจักหน่อยครับ โอ้โห ปัดจักหน่อยครับนะเรียบร้อยครับ แทรกตัวลงได้ครับนะ นั่งเฝ้าอยู่นี่ครับบัดนี้ ก็จะปล่อยเพิ่น กินไป กินไป มักบ่ได้ก็กินไป ของหัวเขาส่วนก็ดูดไปอย่างกลางมนกินได้ก็กินไป นะ ด้านล่างนี่ก็น่าจะอัดที่เรียบร้อยครับ แต่ด้านบนนี่ก็ มีปัญหาหยังครับนะครับมื้อนี้ก็ มีสกอนแล้วครับนะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจกันเลยมากครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ